คือช็อกโกแลตนะคะเฮ้ย
เฮ้ย ช็อกโกแลตฮะ
เฮ้ยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเฮ้ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เรามาทำ
เราก็ต้องวางไว้แบบนี้นะคะ ถึงมันจะเซ็ตตัวแบบนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ
ต้องเอาวางไว้นะคะ วันนี้ขิมกับต้นหอมจะมาทำป๊อกกี้แฟนซีนะคะ
ที่เป็นสีนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำอะไร
อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะของเรา
อันนี้เป็นช็อกโกแลตของเรานะคะ แล้วก็เป็น เครื่องตกแต่งแบบนี้นะคะ เป็นสีๆ แล้วก็แท่งขนมปังเอาไว้แบบเคลือบนะคะ แล้วก็มา
ต้องทำให้ละลายให้
แล้วก็จานเอามาไว้วางนะคะ
เร็วเลยนะคะ เราก็มาดู
เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ว่ามันจะทำยังไง ก่อนแรกใช้ขนมปังแท่งแบบนี้นะคะ
นะคะ
แล้วเราก็จะเอามาราดนะคะ นี่นะ
ได้คนละอันเลยนะคะ แล้วก็มาตักไว้ตรงนี้เนาะ
แบบนี้นะ นี่นะคะ
ให้มันหยดออกหมดก่อนนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เกล็ดอันนี้กันเลยนะคะ
นี่นะคะ เราต้องทาให้ทั่วนะคะ ถ้าเราทาไม่ทั่วไม่งั้นมันจะเละ นะคะ
เสร็จแล้วนะคะแท่งหนึ่ง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยอะไรกันนะคะ
เดี๋ยวใส่เพิ่มก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางกันเลย
นี่นะ
สวยมากเลยนะคะก็ต้องละลายช็อกโกแลต
เดี๋ยวเราจะไปทำละลายช็อกโกแลตนะคะ
ก่อนนะคะ ถึงจะทำได้อย่างนี้นะ
ใช่ เราต้องละลายช็อกโกแลตในไมโครเวฟก่อนนะคะ แล้วค่อยมา เอาใส่ลงกระทะหรือว่าไอพวกขันเอาพวกแบบอันนี้มาทำก็ได้นะคะ
ก็รอ
แล้วเราก็ ตั้งไฟแล้วก็รอให้มันแบบละลายแล้วก็ค่อยคนไปเรื่อยๆนะคะ ถึงมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่คนๆแบบนี้เลย
ต้อง พอให้มันไหลให้หมดก่อนนะคะ เราก็ต้องวางไว้แบบนี้นะคะ ถึงมันจะเซ็ตตัวแบบนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ
ต้องเอาวางไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำดอก นะคะสตรอเบอรี่พวกอะไรหลายอย่างเลยนะคะ
แต่ว่าเราไม่มีเนาะหาซื้อไม่ค่อยได้ก็เลย ไม่ได้มีรสสตรอเบอรี่เลย
จับตัวเป็นก้อนนะคะ
ตอนที่เราทำครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละ นี่นะคะ
ของเราอาจจะมีนิดนึงนะคะก็คือตรงนี้ นี่ เป็นก้อนเลย
จะหยดนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะคะ
ลองชิมดูก่อนนะ อร่อยค่ะหวาน
หวานหอมมาก
หอมเข้มข้น
มันไม่ค่อยจะเยอะ
แต่ไม่ขมนะคะเพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตมันไม่ได้เป็นโกโก้
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ วางเลย วางทีละอันนะคะ ห้ามวางทับกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกัน
แล้วมันก็จะเละด้วยนะคะแล้วเราก็อดกินนะคะนี่นะคะมันก็กินได้แล้วค่ะแต่แค่ต้องทำให้สวยที่สุด
กินแบบเร็วๆก็ได้นะแต่ว่าอยากให้มัน
นี่นะคะเราสังเกตนะคะเนี่ยเราเอาตากไว้แห้งๆมันก็จะแบบจะแห้งแล้วนะแล้วมันก็จะแบบ
นี่มันนะคะมัน
จับตัวเป็น
แบบนี้นะคะแบบนี้แห้งเร็วนะคะแบบนี้ก็แห้งเร็วเพราะว่า
ขอเติมอีกนิดนึงแล้วกัน
เราเติมได้นะคะ ชิมหน่อยอร่อยดี
อร่อยมากหวานค่ะ
หวานหอมมาก
ช็อกโกแลตเฮ้ยถูกแล้ว
อันนี้คือทุกคนนี้ก็คือช็อกโกแลตนะคะเฮ้ย
เฮ้ย ช็อกโกแลตฮะช็อกโกแลตเฮ้ยถูกแล้ว
ช็อกโกแลต ถูกแล้ว
เรามาทำดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เพราะว่าเดี๋ยวมันแข็งอีกนะคะ
มาก
นะคะทุกคนรู้ไหมเราติดเราแต่ง
เราแต่งธีมเป็นวัยรุ่นนะคะ
สกอยสกอยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
มัดผมอย่างนี้นะคะ
เราจะไลฟ์สดด้วยนะคะเป็น
เป็นแขนนะแบบแล้ว
ธีม หวานๆนะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะทำชานมไข่มุกด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ตาม นะคะพรุ่งนี้นะคะ เรามานั่งทานกันต่อ
ต่อ นี่นะคะที่เราทากันเสร็จอันนี้คือทากันเสร็จแล้วแบบอันนี้ก็มีแบบแข็งบ้างนะคะเพราะว่าอยู่นานนะคะ
นี่นะคะ
นะคะ
เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอร่อยฝีมือเราอร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยนะคะ
ยังไม่กิน เราจะมาชิมเอาอันนี้ละกันเนี่ยเราชอบตรงนั้นอร่อยดี
เราขอกินแบบอันนี้แล้วกันนะคะแบบนี้
เดี๋ยวนะ
กินกันเลย
อันนี้
อร่อยแล้วยังไม่
ใครไม่รู้
หวานดีนะ นี่นะคะ
นี่นะคะเราก็แพ็คแบบนี้ใส่ถุงแบบนี้นะคะเอาไปสามารถเอาไปขาย
ขายได้ด้วยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ที่ตลาดก็ได้นะคะที่โรงเรียนก็ได้นะคะไว้เปิดเทอมนะคะทำขายแบบนี้เรื่อยเลย
ต้องใช้แม็กสองอันนะคะแม็กสองอันอย่างนี้เลยเสร็จแล้วนะคะ
แต่อร่อยมากเลยนะคะ
เปิด
เดี๋ยวฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้พวกเราลงคลิปใหม่ๆแล้วก็คลิปสอนทำอะไร ทุกคนขอมาใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ เนี่ยแล้วพวกเราขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนะคะ
ด้วยนะคะ ฝากไปกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะเผื่อลงคลิปใหม่ๆจะได้รับชมกันเยอะนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>
ขิมซอแฟมิลี่คีนะคะ